สำหรับคลิปนี้เป็นการส่งโครงร่างวิทยานิพนธ์เพื่อขอความเห็นชอบ สำหรับนักศึกษาที่จัดทำโครงร่างวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้ว และต้องการส่งโครงร่างวิทยานิพนธ์เพื่อขอความเห็นชอบ เมื่อนักศึกษาทำการอัปโหลดโครงร่างวิทยานิพนธ์ จะปรากฏเวอร์ชันที่อัปโหลดทั้งในโปรแกรม Microsoft Word และในเว็บไซต์ ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกเมนู Thesis Revision ด้านซ้ายมือ เมื่อกดเลือกเมนูจะปรากฏลำดับเวอร์ชันที่นักศึกษาได้อัปโหลดทั้งหมด โดยเรียงลำดับตามเวอร์ชันล่าสุด ที่ทำการอัปโหลด ในแต่ละเวอร์ชันที่นักศึกษาทำการอัปโหลด จะประกอบด้วยชื่อโครงร่างวิทยานิพนธ์ ตามด้วยไอคอน Microsoft Word และ PDF สำหรับกดเพื่อดูเอกสารที่อัปโหลดขึ้น และบรรทัดสุดท้ายของแต่ละเวอร์ชันจะปรากฏแถบการตรวจสอบอักขรวิสุทธิ์ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ตรวจสอบการลักลอบวรรณกรรม โดยจะแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์ความคล้าย นักศึกษาสามารถกดเลือกเพื่อเข้าดู เพื่อตรวจสอบความคล้ายคลึง ซึ่งเป็นผลการประมวลของโปรแกรม ที่สามารถระบุถึงแหล่งข้อมูลที่มีความคล้ายกับเนื้อหาวิทยานิพนธ์ได้ เมื่อนักศึกษาต้องการส่งโครงร่างวิทยานิพนธ์เพื่อขอความเห็นชอบ ให้นักศึกษากดเลือกด้านหน้าของเวอร์ชันที่ต้องการส่ง แล้วกด Save as Proposal ระบบจะแจ้งข้อความถามซ้ำเพื่อให้นักศึกษากดตกลงอีกครั้ง เมื่อโครงร่างวิทยานิพนธ์ได้รับการอนุมัติและเห็นชอบแล้ว ให้นักศึกษากดเลือกดาวน์โหลดไฟล์ PDF และจัดทำเป็นรูปเล่มส่งบัณฑิตวิทยาลัยต่อไปค่ะ